โรคประจำถิ่นนะคะแต่ชาวจังหวัดยะลาก็ยังคงรักษาสุขภาพค่ะ ประชาชนชาวยะลายังคงดูแลสุขภาพแม้โควิด สิบเก้า จะเข้าสู่โรคประจำฤดูกาลนะคะ ฉีดวัคซีนปีละครั้งป้องกันโรคค่ะ หลังจากโควิด สิบเก้า ได้กลายเป็นโรคประจำถิ่นนะคะ และปัจจุบันการระบาดความรุนแรงและอาการของโรคลดลงเข้าสู่โรคประจำฤดูกาล นางสาวดานูรีกะนางอ นักศึกษาคณะวิทยาการสื่อสารสาขานิเทศศาสตร์ และนางสาวฟิราดาวกาซอ นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์สาขาเทคโนโลยีดิจิทัล และสื่อสารการศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีบอกว่า แม้สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะเบาบางลง และกลายเป็นโรคประจำฤดูกาล แต่ก็ยังคงมีโอกาสติดเชื้อซ้ำได้ ดังนั้นจำเป็นต้องดูแลสุขภาพเช่นเดิม แม้จะไม่มีการบังคับใช้ให้สวมหน้ากากอนามัยในการทำกิจกรรมต่างๆ แต่หากสวมใส่ไว้ก็จะเป็นการป้องกันตัวเอง ไม่ให้ไปติดซ้ำได้ และยังป้องกันคนรอบข้างอีกด้วย
ขณะเดียวกันนะครับพบว่าชาวยะลาส่วนใหญ่เมื่อออกไปซื้อของในสถานที่ที่มีผู้คนหนาแน่น ก็ยังคงสวมหน้ากากอนามัยป้องกันตนเองเหมือนเดิมนะครับแต่นายวิชัยสิริธรรมพันธ์เจ้าของร้านปอเปี๊ยะทอดทะเลทอดสนามช้างเผือกบอกว่าควรฉีดวัคซีนไว้ดีกว่า จะได้ป้องกันโรคต่างๆได้นะครับ ประกอบกับปัจจุบันสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ป่วยง่าย ส่วนการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ปีละครั้ง จะช่วยป้องกันตนเองลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อและลดอาการรุนแรงครับ